อันนี้อีกสามคันแดงๆเนี่ย
จะ ท่านผู้ที่ถือตุงเนี่ยจะหลบเข้าไปในศาลาจะซื้อตุง นะคะบูชาพระมหาเจดีย์ เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะคะวัดนี้ ที่ท่านจะทำ
ที่ผมเอ่อที่ได้รับแจกกันคนละใบอะครับ ผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ เบอร์เบอร์รถ
หนูมีลายเลยแต่ไม่มีลาย
พระมหาเจดีย์ นะคะโอกาสนี้เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะ
อธิบาย
ตรงนี้เป็นพลอยพวกไพลินพวกหยกพวกพลอยอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงนี้เป็นกรอบเงินแท้
อันนี้ไว้สำหรับทำอะไร
ไว้
เป็นอัญมณีติดยอดฉัตร
ติดยอดฉัตรพระบรมสารีริกธาตุ
แพงที่สุดเลยในนี้ในวัดเลย
เป็นชิ้นที่แพงที่สุด
เป็นชิ้นที่แพงที่สุดเลยสวยงามมาก
มาเรื่องจริงอะครับผมก็ลืมไปครับเห็นเป็นก็คลองมาอย่างเดียว
ไปนะ
<laughs>
เออกดไปเลย แล้วที่กดเจรักเข้าไปใกล้ๆหน่อยก็ได้เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆเลยจะได้เห็นไงเพราะว่าแสง อย่างนี้ กดเลยกด
กันจับเชือกแล้วมีอยู่แปดเส้นนะคะช่วยกันจับเชือกเพื่อดึง ยอดฉัตรที่ประดับไว้ด้วยอัญมณีขึ้นไปสู่ยอดพระมหาเจดีย์และก็จะนำพระบรมสารีริกธาตุของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ดิฉัน ได้บูชาไว้ที่บ้านตั้งหลายสิบปีนำมา เพื่อที่จะบรรจุอยู่ในยอดพระมหาเจดีย์อีกครั้งหนึ่ง ทุกคนจะได้ไปช่วยกันดึงช่วยกันยก
การเดียวหมดแล้วนะครับแม่แม่ของคุณโยม
รับไหมคะพี่รับไหมคะ
ให้เขาอีกอันหนึ่งอ่ะอีกอันหนึ่งพอ
ฟ้อนนกกิงกาละค่ะ นะคะ อย่าไปคิดว่าโอ้เป็นงานสนุกสนานเราเดินสายกลางค่ะไม่เครียดเกินไปและ ลักษณะการค่ะ
กราบเรียนท่านอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนผู้มีใจบุญทั้งหลายที่เคารพ บาสิกาผู้ใจบุญทั้งหลายทุกสารทิศ นายท่านถือเข้าสู่วัด
ไหน
หลายจังหวัดนับตั้งแต่ว่ากุฏิ
มองไม่ได้ติดมองมัวติดติดไอ้นี่อ๋อตรงนี้เลย
จะได้อยู่ได้นาน
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เบาครับเบาครับเบาเบาครับเบาครับเบาครับดูบน เบาครับเบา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 เห็นไหมครับ บอกแล้วเดี๋ยวใหม่ครับ เลยมา พอครับพอครับพอครับ ครับขอทางหน่อยครับ ทางหน่อยครับ
ทำไมไม่ขึ้น
พี่บอกว่าต้องขึ้นมาก็ได้วนไปข้างนอกเลยครับ ครับ ตรงนี้เถิบหน่อยครับ ยกเข้าเลยครับลูกฮะเปิดแล้วครับเอาครับเนี่ย อัญมณีมาแล้วครับ พ่อครับ ไม่อยากทำบุญก็กองกองกันได้ครับจับ มองไม่เห็นหรอกครับมองไม่เห็นหรอกครับไม่ต้องเข้าไปหรอกครับ เดี๋ยวจะเป็นลมไปอีก ลุงไวทางนั้นครับ ครับครับปล่อยให้หลวงพ่อปิดด้วยครับ ครับถอยหลังออกเลยครับทีนี้เสร็จนะครับถอยหลังออกเลยครับ ครับถอยหลังเลยครับ แยก เปิดทางเลยครับเนี่ยแบ่งสองทางเลยเลย
ครบแล้วนะครับครบแล้วนะครับ
เอาครับถอยหลังเตรียมสถานที่นะครับ
อย่าเพิ่งเบียดมานะครับแป๊บหนึ่งให้พระเถระท่านทำพิธีก่อนนะครับ
เห็นไหมครับหลวงพ่อจะเป็นลมแล้วครับเหงื่อตกแล้วครับ
สาธุ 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 สาธุอนุโมทามิ
น่าจะให้มันรอยกอีกครับ เดี๋ยวหลวงพ่อรอยกนะครับ
ด้วยสกรูล็อกให้เรียบร้อย
เตรียมไว้นะครับ
ไม่ต้องนั่งอ่ะจะนั่งได้ยังไง ได้ได้ครับ ทุกคนก็ไม่ได้นั่ง
จะได้ช่วยกันจับ ได้
ขอสต๊อกน้อยท่าน
นะอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งนะได้
อย่าเพิ่งนะคะเดี๋ยวจะให้โยมขยายกันออกไป
ปล่อยเลยครับเชือกนี้ปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับเชือกครับ ค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ เอาวันแทนดินก็ปล่อยไปเรื่อยๆครับปล่อยไปเรื่อยๆ ระวังครับ
ทั้งในปัจจุบันชาติ
ทั้งในปัจจุบันชาติ
และอดีตชาติ
และอดีตชาติ
รวมกันเป็นพลวปัจจัย
จงรวมกันเป็นพลวปัจ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญาณปฏิปันโน ทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ ปุริสปุคลาเอสะภะคะวะ ภะคะวะวิริยะปารามีสัมปันโนวิริยะภะคะวะขันติปารามีปันโน เมตตาปารามีสัมปันโนอธิฐานะอุปปารามี บรรยากาศ
หลุมมีหลุม
ประเทศเมียนมา
พระพระ
ที่
มีพระ
เรารู้จักกันดีก็ไป
มีมีมีขันพระอยู่
ทำการสักการะบูชาได้เทพทันใจ ต้นกำเนิด วัดโบตาทาว ที่ย่างกับกาลเวลาแล้ว ที่เราได้มาสร้างบุญสร้างกุศลกัน เพื่อเดินทางไป ก็ขอให้ ถือว่าสิ่งที่เราได้ ทำบุญกุศลวันนี้เป็นการปฏิบัติ